ถานที่นี่คือสถานที่พักของเขานะครับ
เฮ้ยนะ
ไหนวะ
เห็นปะ
ตรงหลังหินพี่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวัง
มาคู่แล้ว ตีถอยออกมาตีถอยออกมา
ระวังนะพี่
เฮ้ย
ดูนะครับทุกคน
มือแดงนะผมนะนี่ คือมือแดงนะ
ดูนะครับคู่ใหญ่เลยนะครับ ว่าเรา ต้องกลับกันแล้วมั้งเนี่ยครับสวัสดีครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง CGhost นะครับผม วันนี้ผมจะมาสำรวจกระต๊อบในกระต๊อบกลางป่านะครับผม เพราะว่าพี่เมฆเขาว่ามาเจอกระต๊อบแล้วมาเจออะไรอยู่กลางป่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับวันนี้พี่เมฆเขาก็เลยได้ชวนผมตามเคยนะครับยังไงเพราะส่วนมากผมก็จะไปคอลแลบกับพี่เมฆประจำนะครับผมครับยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงก็ ไปดูกันเลยนะครับโอเค ไหน
นั่นน่ะ ไอ้หลังต้นหลังก้อนหินนะ
ไหนวะ
เห็นไหมเห็นปะ เห็นปะ
เออ
น่าหลังก้อนหินนั่นน่ะมันแอบมองมอบอยู่นั่นน่ะ เห็นไหม
เจอพี่
ไหนวะ
นั่นน่ะมอบแล้วนะไปเข้าไปดูกัน
กูไม่เจออะไรเลยเอ้ยเอ้ย
นั่นน่ะ
โอ้ยอะไรวะ
ไหน
อย่าช่วยกูด้วย
อะไร
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรพี่
แป๊บนึงกูลุกขึ้นก่อนเฮ้ยไงหลัง
เฮ้ยนั่นน่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับทุกคน
ไหนพี่ไหน
นั่นน่ะเฮ้ยมันแอบเลยนะ
นะ
ตัวอะไรวะ
ไหนวะ
เห็น
ทุกคนเจอไหมครับคนอื่นเขาเจอแล้วผมยังไม่เจอเลย
เห็นปะนั่นน่ะเห็นปะ หน้าแดงอะวะ
ไหนวะ
นี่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 พี่นี่นี่
เนี่ย
นี่นี่นี่มันแอบตรงหลัง
เนี่ย ก้อนหินนะ
ล่างไม้นะพี่
เดี๋ยวนะครับทุกคน
น่ะ นะ
ไหนวะ
เขาทำอะไรอยู่อะพี่
ไม่รู้ทำอะไรนะ
ไหน
เฮ้ยตาไม่ดีเหรอวะ เห็นหน้านี่ก็ส่องไฟไปเห็นเปล่า
เดี๋ยวกูเอาไฟกูหลบดิ
นั่นน่ะ
เขาทำอะไรอยู่อะพี่
ไม่รู้ดิ
ทุกคนเห็นไหมครับ
ดูอะไรวะ
สรุปแล้วกูก็ยังไม่เห็นนะเว้ย เดี๋ยวขอ
เฮ้ย
ไปใกล้ๆกันนะครับทุกคน โอ้เมื่อกี้
ระวังนะพี่ระวังตัว
ง่ายล่างไปทิ้งนะครับ
ไม่รู้ว่ามัน
คนป่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันไปทำอะไรนี่วะ นี่มันมีอะไรกัดกันอย่างนี้นะ ลองนั่งนั่ง
ฮะ
ตัวอะไรกันเมื่อกี้นี่วะเฮ้ยจริงเหรอ ไม่ไหนนะ
หายไปไหนพี่
ไม่รู้ว่า เอ็งอ้อมไปอยู่นู่น
ทุกคนครับ เห็นเหมือนผมไหมครับ
นี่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 
เฮ้ยนะ
ไหนวะ
เห็นไหม
แอบลงหลังเห็นพี่
ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมเห็นเดินอยู่
เหรอเฮ้ยนี่โอ้ยนี่
นี่นี่นี่
ไหนวะ
นะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะนะ
หน้าแดงปันเลยพี่
เฮ้ย
ไหนวะ เมื่อกี้กูก็เห็นอยู่นะ
หน้าแดงปันเลยนะพี่
น่ะ
อ๋อทุกคนครับ เห็นไหมครับ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ทำไมมอบอย่างนั้นนะ
ไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้นะพี่หน้าแดง
ลงมาเยอะมันกลัวหรือเปล่า
เรามารบกวนเขาหรือเปล่านี่ที่นอนของเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ อะไรวะ
ทุกคนนับดูนะครับ
เฮ้ยตรงนี้มันลงมาแน่ทุกคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ เฮ้ย
คนครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันร้อยแล้วไปอ่ะ
ขู่นะครับทุกคน มันขู่นะครับทุกคน
เฮ้ยมันแอบแล้ว
เข้าป่าไปแล้วด้วย
เฮ้ยมันอยู่นั่น เฮ้ย เฮ้ย
คนครับ
ให้กล้าเข้าไปสู้มันมั้ง
ผมไม่กล้าพี่
เย็นไปดิ
ป้า กูไม่ได้ กู
เฮ้ย
มันคู่อยู่นะ
ก็คู่ดิมันลงเข้าไปห้ามดิ มันทำร้ายหรือเปล่า
เดี๋ยว เนี่ย
เฮ้ยนะ
ไฟฉายกูอยู่ไหนวะ
เขาคู่ตัวหน้าแดงเลยนะพี่
เฮ้ยอยู่หน้าห้องเดียวแล้ว
คนครับ ดูนะครับ เขามาให้เราเข้าใกล้นะครับ
ผมให้เราเข้าใกล้นะไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีอะไรหรือเปล่า
ก็นี่คือเป็น
ไม่รู้ว่ามันของมีอะไรที่เขาห่วงหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ
สถานที่ นี่คือสถานที่พักของเขานะครับ
เฮ้ยเอ็งส่งมันไว้นะ ยังเป็นไงเฮ้ย เหมือนมันห่วงอะไรสักอย่างนะ
เหมือนมันมีอะไรสักอย่างนะพี่ตรงนั้นอะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ตีนกูเปียกน้ำ
อะไร
ตีนกูเปียกน้ำ
เฮ้ยนี่มันเหมือน
ทุกคนครับ ดูนะครับ
มันไม่ใช่เจ้าใครวะ
มันไล่เรานะครับ เอ้ย
ฮะ เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่าเสียงมันไม่ได้มีแค่เจ้าตัวนี้นะครับทุกคน
แล้วไฟฉายใครอะพี่
ไม่รู้อ่ะนั่นมันไม่ใช่เก่าหรอมั้ง
โอเคครับคู่เราอยู่อย่างนี้เลยนะครับ
เฮ้ยมันคู่เราเพื่อนดูดิ
อย่างนี้เดี๋ยวเราก็ น่าจะต้องไป
ใช่อะไรไม่รู้นะพี่
มันให้มันไปเจอพังแล้ว
เขาก็ขู่เราให้ไปอย่างเดียวนะ
เนี่ย มันไม่ให้เราเข้าใกล้เลยอะ
กระตุกกระดิกเหมือนลิงเลยว่ะ
เฮ้ย
เออดี กล้องมันก็
คุณดูดิ
หายไปแล้วพี่
มันคืออะไรวะคอลัมน์อ่ะ
น่าจะคอลัมน์อ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้นะ
เขาไล่เรานะครับ เขาไล่เราอย่างนี้นะครับทุกคนได้ยินไหมครับ
ไม่รู้ว่าเรามันรบกวนที่เราหรือเปล่า
นี่ดี
นะครับ นี่ครับผู้เสียสละนะครับ
นี่นะผมนะ ให้ตี
เสียงขู่นะครับทุกคน
นะผมนะ เฮ้ยตีระวังนะ
ตีระวังนะเรื่องขู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย ดูเพิ่งดู
ขอนับดูนะครับ
คือตอนนี้เรา สองคนนะฮะตีเขาเข้าไปหานะผมนะ
ครับผมตอนนี้เราส่งตัวแทนไปนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ขู่แล้ว ตีถอยออกมาตีถอยออกมา คนรับดูนะครับมันคู่ใหญ่เลยนะครับ
เฮ้ย มันคู่
เป็นไรบ้าง
อะไรวะ
ตลอดเลยพี่
เฮ้ยมือแดงนะผมนะนี่
ดูนะครับทุกคน
โอ้คือมือแดงนะ
ดูนะครับคู่ใหญ่เลยนะครับ ว่าเรา ต้องกลับก่อนแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย
เพราะมันคู่ใหญ่แล้วเนี่ย
ผมว่าต้องปิดคลิปแค่นี้พี่มันขู่ใหญ่แล้วพี่
เอากล้อง
เอายังไง คู่ใหญ่เลยเนี่ย
เราสามคนพวกแมลงเยอะมาก ที่ไม่ไอ้ที่ที่มันอยู่นี่คือเหม็นกลิ่นคาวมากเลยนะ
เหมือนกินข้าวแล้วแม
โหแล้วแมลงเยอะมากนะ
งก็เยอะมากเลยนะครับทุกคน
ผมไปใกล้ๆเขาเมื่อกี้นะ
เฮ้ยกระเป๋าเองอะ
เราเข้าป่ากันไหม
ไปพี่ส่งให้ไปมาลูก
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอเคครับทุกคนครับคู่ใหญ่เลยนะครับทุกคน
เห็นนะ
เมื่อกี้ผมไปใกล้ๆมันนะกลิ่นสาบมากเลยพี่
ใช่ไหม
ใช่กลิ่นแรงมากเลยพี่
เฮ้ยมันกินอะไรมาวะ
ไม่รู้พี่ไฟฉายก็อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้ไปใช่ใครแล้วนะ
ครับผมอันนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผมเราก็ได้ออกมาจากที่ตรงนั้นเมื่อกี้แล้วนะครับเพราะมันดุร้ายมากนะครับ มันก็มีกลิ่นสาบคาวเลือด กลิ่นแรงมากนะครับผมอันนี้เราก็ จะขอตัวกลับกันก็ยังไงก็จะฝากช่องพี่เมฆหน่อยนะครับผม
ครับผมนะผมเมฆใส่เงินป่านะครับผม
ครับแล้วก็ช่อง ของน้องตีนะครับ
สวัสดีครับผมจีพาหลานนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ครับผม
ครับยังไงก็ เราก็ จะขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผมเพื่อให้พวกผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับครับกับสวัสดีครับ